สวัสดีครับนกน้อยโคราชครับเพจตะกร้อโคราชครับสนามตะกร้อตลาดร้อยปีครับมาเลยครับกำลังเดือดต่อเลยครับน้องเบน ขอแก้เลยแผลนี้เป็นแผลแก้นะครับเบนบอกเมื่อกี้เบนไม่ได้เสิร์ฟนะครับแผลนี้เบนเสิร์ฟได้นะครับ น้องเบนก็จะมีเดี่ยวหลังเท้ากับบาสนะครับ บาสหนูผีนะครับก็มาจากกรุงเทพเลยนะครับบินตรงมาเพราะแผลนี้โดยเฉพาะนะครับ
ขยับขยับไปครับขยับนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟซ้ายตัดมา นี่สวยครับเอาละครับเริ่ม มาดูต้นเกมครับต้นเกมครับ ใครมีนักกีฬาก็ส่งเข้าประกวดในแชทเลยนะครับเดี๋ยวผมหาคู่ให้นะครับ อ่ะศูนย์ศูนย์ครับ เปิดไปน็อตเปิดได้ดีครับ เอาละครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ แม็กเปิดโอ้เปิดไม่ค่อยดีครับแก้ไขแล้วครับต้องแก้ไขครับแปรข้ามเลยครับน็อตโอ้ยน็อตเล่นเองครับน็อตเล่นเองยังไงหยอดโอ้ได้แต้มเลยครับ
ไม่อยากได้แต้ม นักกีฬาพร้อมนะครับหนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เปิดดีครับลูกนี้ครับ สวย เอาแล้วครับ
เป็นศูนย์ครับ
อ่า อ่างห้วยยางฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ปอแพทย์สูงเนินนะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ก็ออกครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์โยงหลังครับโยงหลังเบนจับโอ้สวยครับ เอาแล้วครับเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วครับเริ่มดูดีขึ้นมาครับสำหรับฝั่งปอแพทย์นะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ โอ้ยล้นครับ โอ้ยังตามได้ครับสำหรับน็อตครับ แต่น็อตนี่ตัวใหญ่จริงนะครับตัวโอ้ใหญ่มากผมว่าแปดสิบขึ้น เติมมา ออกครับ
ก็ออกครับ นักกีฬาพร้อมนะครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ โอ้ลงเล่นได้ไหมโอ้ยล้นครับล้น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 โอ้โหเป็นโอกาสของ โอ้ได้แต้มเลยครับ
แล้วก็เสียนะครับแล้วก็โดนเสาครับ ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ ก็ โอ้ชง โอ้ไกลครับไกล โอ้ยังดีครับยังดีแกอย่าซูมกล้อง เอ่อแต่ก็โดนเสาถือว่าเสียนะครับก็ตกลงกันตามนี้นะครับตาม ตามที่เราตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็โอเคครับเข้าใจตรงกันนะครับโอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
ได้แต้มเลยครับได้แต้มเลยครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมายงหลังแม็กโอ้เสิร์ฟสวยครับลูกนี้ครับ เตะลงไปครับหาแล้วครับ
เปลี่ยนทรงครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับ เปิดมาที่น็อตโอ้ชงล้นหรือเปล่าครับเอาเลยครับเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสของปอแพทย์ยังไง อ่ามาเลยครับมาเลยครับ หนึ่งต่อสองครับหนึ่งต่อสอง
หนึ่ง
นี่แหละมันเห็นฝั่งนี้เยอะโอ้ย
สอง
อ่าโอเคโอเคเอาได้ไหมเนี่ย
พี่นกเอาแต่ตัวเองเห็นไงในกล้องเขาไม่เห็น
เออ
ออกออกครับ
อ่าลูกออกครับอ่าเลยครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ เสือมาเบนโอ้ยากหน่อยครับไกลนิดนึง อ่าเตะลงไปครับแก้ไขดีครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
ป๋าเชงบอก เอาลงสนามนี้สักครู่หน่อยป๋าเชงบอก
สอง
หนึ่งต่อสองครับเบนเสิร์ฟตัดไปโอ้ไปที่น็อตครับ ยังเสิร์ฟหาน็อตเหมือนเดิมนะครับ อ๋อครับอ่าสองเท่าแล้วครับเอาแล้วครับ อ่า
นักกีฬาพร้อมนะครับ สอง ต่อสอง
สองเท่ากันครับ ไป เสิร์ฟหาน็อตครับโอ้ชงสวยครับลูกนี้ โอ้โห โหดมากครับลูกนี้ครับสำหรับน้องน็อตนะครับ
พร้อมนะครับสองต่อสอง
สองเท่ากันโยงหลังครับเบนต้องเอาแล้วครับ ดัน อ่าเตะลงไปครับ
กีฬาพร้อมนะครับ สองต่อสอง
สองต่อสองครับ ผมไม่ข้ามครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับสองต่อสอง
สองเท่ากันเสิร์ฟมาเบนจับหนึ่งสวยครับ เฮ้ยล้นนิดนึงโอ้โหทำได้ดีครับแม็กครับ เอาละครับลูกเกมเริ่มดีขึ้นนะครับลูกเกมเริ่มดีขึ้นนะครับสำหรับ ฝั่งปอแพทย์สูงเนินนะครับลูกเกมเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สองต่อสอง
สองเท่ากัน น้องเบนเสิร์ฟโยงหลังน็อตครับ เฮ้ยอยู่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 ยังได้เอาโอกาสของได้ไหมโอ้โห ไปเสียเองครับลูกนี้ครับอาชงน่ะต่ำไปหน่อยครับต่ำไปหน่อย
กีฬาพร้อมนะครับสอง ต่อสอง
สองเท่ากันโอ้ตัดมาที่แม็กครับเปิดดีครับ โอ้ยล้นนิดนึงหรือเปล่าโอ้แต่โดนลูกครับโดนลูกก็น่าน่าได้เล่นเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้นะครับ
สอง ต่อสอง
เสิร์ฟมาที่ขวาโอ้เปิดดีครับ เฮ้ยหยอดได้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 โอ้โหไม่น่าครับเล่นง่ายไปครับ ไม่เหลือครับลูกนี้ครับลูกนี้แม็กเล่นง่ายไปครับแม็กเล่นง่ายไปครับ
สองต่อสอง
สองต่อสองครับสองเท่าโอ้หยอดไม่ข้ามครับหยอดไม่ข้ามหาเลยครับ ยื้ออยู่นะครับลูกเกมดีขึ้นนะครับสำหรับฝั่งปอแพทย์นะครับลูกเกมดีขึ้นนะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับสองต่อสอง
สองเท่ากันครับ ต้องเบนเสิร์ฟครับ เอาขวาครับขวาโอ้เปิดนี่ครับ โอ้สวยครับลูกนี้ครับโอ้เปิดไม่ดีครับยังอยู่ยังอยู่น้องแม็กยังไง โอ้โหอ่าแล้วครับสวยงามครับได้แต้มครับ น่าจะอีกคู่หนึ่งแล้วก็จะเป็นเบนซ์นะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สามต่อสอง
สามต่อสองครับ เข้าขวาครับลงซ้าย
เปลี่ยนตรงครับ กีฬาพร้อมนะครับสอง ต่อสาม
สองต่อสาม โอ้ไกลนิดนึงครับ
ออกครับ
อ๋อลูกออกครับอ่าไล่มาแล้วครับมาไล่ไล่มาแล้วครับเสียกุยว่ายังไงครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับสามต่อสาม
สามเท่ากันครับ โอ้ไกลหน่อยครับไกลไกลครับ โอ้แก้ไขดีครับแม็กครับ นี่ครับ
สาม
หน้าตาเคร่งเครียดมากครับ
ต่อสาม
เพราะเซตแรก เซตแรกแพ้ไปนะครับฝั่งพี่แกะน่าจะโดนนิดๆครับ ไปครับเบนโอ้ไม่ข้ามครับไม่ข้าม
เปลี่ยนทรงครับ
ย่อบวกหลายให้มันนี่
กีฬาพร้อมนะครับสามต่อสาม
สามเท่ากันอ่างห้วยยางเสิร์ฟโดยน็อตครับออกครับ
ออกครับเปลี่ยนทรงครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ สามต่อสาม
สามเท่ากันครับ โอ้
นักกีฬาพร้อมนะครับ สามต่อสาม
สามต่อสามครับ เสิร์ฟโดยน้องน็อตอ่างห้วยยางเสิร์ฟมาโอยงหลังครับเบนจับหนึ่งครับ เข้าหัวครับยังไงนี่ครับลูกเข้าหัวไปหน่อยครับลูกเข้าหัวไปหน่อยครับ
ต่อสาม
สี่ต่อสามครับ โยกมาหาแม็กเปิด สวยครับ โอ้สวยครับลูกนี้สวยครับ
ง่ายๆยกออกขวาไปเลย
นักกีฬาพร้อมนะครับ สามต่อสี่
สามต่อสี่ ตัดเข้ากลางครับโอ้เข้ากลางเข้าซ้ายครับเข้าซ้ายส่ง
เปลี่ยนทรงครับ
เข้าซ้ายยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับสำหรับอ่อนครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สี่ต่อสาม
สี่สาม โยงหลังมาครับเบนเปิดสวยครับ โอ้เตะดีครับยังอยู่ยังอยู่ยังล็อกไว้อยู่ครับ
เปลี่ยนทรงครับ
น้องต้อมก็
กีฬาพร้อมนะครับ
มีเตะนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหแทบจะทุกอาทิตย์นะครับสำหรับสนามน้องต้อมนะครับใครอยู่แถวนั้นไปเตะได้นะครับ
สาม ต่อสี่
สนามน้องต้อมนะครับที่ปากช่องนะครับ โอ้ออกเยอะเลยครับออกเยอะครับอ้าวได้หนึ่งแต้มครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สี่ต่อสี่
สี่เท่ากันครับ โอ้สืบตัดไปที่ซ้ายครับอ่าแล้วครับเล่นเองนะครับน็อต โอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวครับ ยังทำได้ดีนะครับสำหรับน็อตนะครับฝั่งอ่างห้วยยางนะครับอ่างห้วยยาง
นักกีฬาพร้อมนะครับสี่ต่อสี่
สี่เท่ากันครับ
ออกขวาไว้ออกขวาไว้
โอ้สวยครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ไอ้เป๊ปเป๊ปเป๊ป เป๊ป เป๊ปดูเสร็จหลังไงครับพี่เขาจะเกมหนึ่งเกมเดียว เสร็จหลังอ่ะ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่ครับ เสิร์ฟเข้าซ้ายเฮ้ยหลุดครับหลุดลูกแรกครับเอาแล้วครับ เป็นโอกาสแล้วครับเป็นโอกาสเสียครับลูกนี้เสียครับ
เอาเนาะ
เพราะว่าข้ามหลังเท้านะครับลูกนี้ข้ามหลังเท้านะครับไม่ได้นะครับ ลูกเมื่อกี้อ่อนเป็นข้ามหลังเท้ามานะครับไม่ได้นะครับ
สูงเลยได้แต้ม
เมื่อกี้อ่อนข้ามหลังเท้ามานะครับอ่อนข้ามหลังเท้ามานะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ครับ เฉพาะเป
นักกีฬาพร้อมนะครับ
ล้นลูกสองได้อย่างเดียวนะครับสำหรับตัวชงนะครับ
ห้า ต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับ เป๊ปก็เกมหนึ่งเกมหนึ่ง
แล้วก็ออกครับ
โอ้ย
กีฬาพร้อมนะครับสี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ โอ้ได้ครับได้ได้ได้ โอ้ลูกดีครับ
ก็ดี ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับน้ำหนึ่งแต้มครับสำหรับปอแพทย์สูงเนินครับน้องเบนเสิร์ฟ ไปเข้ากลางครับโอ้เสียเสียเลยครับโอ้หลุดลูกที่สองครับสำหรับน้องอ่อนนะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ โอ้ออกครับออกครับ
เปลี่ยนตรงครับ สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ โอเคโอ้โห ลูกเกมดีขึ้นนะครับลูกเกมดีขึ้นนะครับเจ็บแต่ตอนอยู่ข้างนอกในสนามโหดชิบหาย โอ้ยสวยครับเข้ากลางครับได้แต้มเลยครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับตรงนี้ครับ น้องเบนเสิร์ฟดีครับไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนมันไปนั่งไหนวะ
เจ็ด ต่อสี่
หายหายหายจืดหาย ไปครับตัดขวาครับอ่าอยู่ครับอยู่ครับอ่าสวยงามครับตรงนี้ครับ โอ้เอาแล้วครับ ไปยังไงครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
ไอเบนเสิร์ฟได้
สี่ต่อเจ็ด
ควรได้เปรียบในแผนนี้ แผนแรกได้สองแต้มนะครับเบนไม่เสิร์ฟครับได้สองแต้มครับ โอ้โหเอาแล้วครับ เกมแรกเกมแรกเกมแรกที่แพ้ไปคือแม็กเปิดไม่ดีนะครับเปิดแล้วเบนชงยากนะครับก็เตะยากครับแพ้ขาดไปเลยครับ พื้นที่สนามก่อนได้ไหมครับได้หมดครับได้หมดครับ
กีฬาพร้อมนะครับ เจ็ด ต่อสี่
เจ็ดต่อสี่ครับ เปิดน็อตเปิดดีครับโอ้สวยครับ
กีฬาพร้อมนะครับ สี่ต่อเจ็ด
สี่ต่อเจ็ดครับ โอ้โดนนิดนึงครับนิดนึง
นักกีฬาพร้อมนะครับ เจ็ด ต่อสี่
เจ็ดสี่ โอ้ตัดขวาครับเอ้ยน็อตถึงไม่ฟาวนะครับโดนตะข่ายครับ
แปด
ได้วิ่งหนึ่งแต้มครับสำหรับ ทีมปอแวดนะครับเบนแม็ก ต้องเจอ
กีฬาพร้อมนะครับ
แอมเอ้ยแอมไปไหนวะแอมไม่มาเบิร์ดไม่มาวันนี้
แปด ต่อสี่
แอมไม่มาเบิร์ดไม่มาครับ ทีมซ้ายกับยังยังนั่งขอบสนามครับ โอ้โหโหดมากครับตรงนี้ครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สี่ต่อแปด
สี่แปดครับเสือบายงหลังครับแม็กเปิด เบนซ์โอ้สวยครับโอ้นี่ครับแม็กทำเสียเองครับแม็กทำเสียเองครับลูกนี้ครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
เอ้ย
ห้าต่อแปด
เอารับครับ โอ้สวยครับสวย เอาทำได้ดีครับทำได้ดีครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ แปด ต่อห้า
แปดต่อห้าครับ เดี๋ยวไปที่น็อตครับ น็อตเปิด สวยงามครับตรงนี้โอ้ยอดสวยครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ก็ใครว่างนะครับ ก็มาซ้อมเล่นได้นะครับ อยู่แถวๆนี้ครับ ตลาดร้อยปีครับ ก็สนามก็เปิดซ้อมกันตั้งแต่สี่โมงครึ่งก็มีคนมาซ้อมแล้วนะครับ
กีฬาพร้อมนะครับ
ก็นู่นแหละลากยาวถึงประมาณห้าทุ่ม เที่ยงคืนเนี่ยประมาณนั้นเลยครับ ถ้าใครว่างหรือว่าอยู่แถวนี้นะครับ ก็มาซ้อมได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ ผมก็มาร้านประมาณห้าโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ห้าโมงโดยประมาณก็ ก็อยู่ที่ร้านตลอดนะครับ
กีฬาพร้อมนะครับ แปดต่อห้า
แปดต่อห้า เข้ากลางโอ้เปิดไม่ค่อยดีครับโอ้ยังชงได้ดีครับ อ่าแก้ไขดีสำหรับ อ่างห้วยยางนะครับ ฝากร้านเหล้าไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ คู่ไรระบายอารมณ์นะครับ ตลาดร้อยปีใครว่างแวะมานั่งคุยกันได้นะครับ
กีฬาพร้อมนะครับ ห้าต่อแปด
ห้าต่อแปด โอ้ยงหลังครับ แม็กเปิดแล้ว โอ้สวยครับ
ครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ แปด ต่อห้า
แปดห้าครับน้องเบนเสิร์ฟ จี้ขวาไปครับโอ้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชงขวาโอ้ได้ครับโอ้ล้นครับเอาเป็นโอกาสของ ปอแพทย์สูงเนินแล้วยังไงโอ้โหเตะออกไปได้อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ชงล้นนะครับชงล้นครับฝั่ง
พร้อมนะครับ เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้า น้องเบนเสิร์ฟไปไหนครับ ตัดเข้ากลางครับโอ้สวยครับลูกนี้ครับโอ้ตัดเข้ากลางสวยครับได้อีกหนึ่งแต้มครับ
ไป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 ตัวรับไม่ได้แหละไป
ได้ไปอีกหนึ่งแต้มครับเกมที่สิบสองนะครับสิบสองแต้มนะครับสิบสองแต้มไม่เดียวครับสิบต่อห้าครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ ต่อห้า
ตัดขวาโอ้เปิดได้ดีครับ โอ้ติดเกี่ยวโอ้โหเกือบอยู่ครับเกือบอยู่ครับนิดเดียวครับนิดเดียว ห้าต่อสิบครับห้าต่อสิบโยงหลังมา โหสูงได้ไหมสูงไปครับสูงไปครับแม็กเตะไม่ข้ามครับตรงนี้ครับถือว่าสูงครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ หกต่อสิบ
หกสิบ โยงหลังมาเหมือนเดิมโอ้เปิดง่ายครับตรงนี้ครับ โอ้ยติดเกี่ยวเอาเลยครับติดเกี่ยวยังไงยังไงน็อตโอ้แก้ไขออกครับลูกออกครับ โอ้ลูกออกครับลูกออก
นักกีฬาพร้อมนะครับ สิบต่อหก
สิบต่อหก โอ้เปิดไม่ค่อยดีครับโอ้ไกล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 นิดนึงโอ้เตะเสียนะครับชงไกลไปนิดนึงครับสิบเอ็ดต่อหกครับเหลืออีกแต้มเดียวนะครับสำหรับปอแพทย์สูงเนินนะครับ สิบเอ็ดต่อหกนะครับสิบเอ็ดต่อหกแต้มเดียวนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวนะครับ สิบเอ็ด ต่อหก
เอฟ ซี เกียรติโคราชวันนี้เกียรติโคราชมีนะครับเอาอีกแต้มเดียวครับมาดูนี่ก่อนครับมาดูนี่ก่อนครับสิบเอ็ดต่อหกครับอีกแต้มเดียวครับตัดเข้ากลางครับจับหนึ่งสองไกลนิดนึงครับไกลโอ้โหเตะลงไปครับตรงนี้ถือว่าไกลนะครับทำได้ดีนะครับสำหรับน้องน็อตนะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ หก ต่อสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ชง เหมือนจะไกลนะครับเหมือนจะไกลแต่ว่ายังเตะลงครับสำหรับแม็กครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดหก น็อตเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอยู่หลังเอ้าชงเสียครับโอ้โหแก้ไขดีมากครับแก้ไขดีมากครับ ติ๊กสเปิร์มพี่คาดว่าไงบ้านหนูผีมีรายการมีครับมีครับเดี่ยวหลังเท้ากับเบนซ์ครับน่าจะอีกหนึ่งคู่แล้วก็เป็นเดี่ยวหลังเท้านะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ ต่อสิบเอ็ด
ไกลครับไกลไกลนี่ครับไกลครับไกลครับไม่ข้ามครับ
นักกีฬาได้แต้ม
เป็นอ่างพยางได้แต้มนะครับถือว่าไกลนะครับสำหรับลูกเบนซ์ลูกชงของน้องเบนซ์นะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
พี่แกะเตะยังครับพี่แกะพี่แกะเตะไปแล้วพี่แกะได้ประมาณสามแต้มแพ้สบาย
เจ็ด ต่อสิบเอ็ด ส่งครับ
บอกการตลาดเดี๋ยวแขกไม่มาสนาม
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดเจ็ดครับมาดูครับสิบเอ็ดเจ็ด
ไม่ได้กินอ่ะไปตัวย้อนเนี่ย
เข้ากลางครับโอ้ยังได้ครับเข้าซ้ายโอ้สวยครับลูกนี้ครับ ยังอยู่ยังอยู่อ่างห้วยยางยังอยู่
นักกีฬาพร้อมนะครับเจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เยี่ยมยกไว้
อืมตรงสวยครับลูกนี้ครับ
กีฬาพร้อมนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ด ไปแล้วครับเข้าซ้าย ชงสวยครับ ไม่เหลือครับชงเข้ามาหน้าเน็ตได้น้องน็อต โหดมากครับสำหรับน็อตนะครับถ้าลูกหน้าเน็ตนะครับโอ้
นักกีฬาพร้อมนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
สูงไว้สูงไว้สูงไว้
โอ้สูงเกินมักครับเตะลงไหมไม่ลงครับสูงเกินครับสูงไปครับสำหรับสองลูกแล้วครับที่น้องเบนซ์ชงสูงนะครับชงสูงนะครับแล้วแม็กเตะไม่ข้ามเลยครับผมได้มาอีกหนึ่งแต้มครับอ่างห้วยยาง
พยายามได้แต้ม นักกีฬาพร้อมนะครับ แปดต่อสิบเอ็ด
อ่าแปดแล้วครับแปดแล้วครับแปดสิบเอ็ดแล้วครับอ่ามาที่แม็กเอ้ยซ้ายโอ้เอาเลยครับยากนิดนึงครับ โอ้เข้าหัวครับล้นหรือเปล่าครับอ่าเป็นโอกาสเอาถึงครับอ่าได้หนึ่งแต้มเลยครับ เข้าหัวนะครับ แล้วก็ล้นด้วยนะครับสำหรับน้องเบนซ์นะครับลูกนี้ครับไปเสร็จสนามอยู่ตรงไหนครับอ่าตลาดร้อยปีอยู่ อยู่แถวหัวรถไฟนะครับ ก็พิมพ์ในจีพี
นักกีฬาพร้อมนะ
เอสได้เลยครับ ตลาดร้อยปีนะครับ
เก้า
มันก็จะขึ้นตลาดร้อยปีเมืองย่าเลยครับห่างตัวย่าโมประมาณ
ต่อสิบเอ็ด
ประมาณห้าโลแถวๆนี้นะครับใกล้ๆครับใกล้ๆ เฮ้ยอยู่ครับโอ้ยอยู่ไหมครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ดูแก้ไขครับโอ้ยนิดเดียวครับ โอ้นิดเดียวครับ อ่าจะปิดเกมได้ไหมครับสิบเอ็ดเก้านะครับเกมที่สิบสองนะครับสิบเอ็ดเก้าครับโอ้โห นะครับ
ต่อเก้า
ถ้าล็อกอยู่นี่โอ้ได้เฮกันหน่อยครับสำหรับอ่างห้วยยางครับจะอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับปอแพทย์จะปิดเกมได้ไหมครับเบนซ์เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไปหาน็อตเอาเปิดได้ดีครับ โอ้สวยครับลูกนี้ครับ โอ้โหเฮ้ยอยู่ครับลงไหมครับ โอ้ลูกลงเฉยครับลูกลงครับโอ้โหครับโอ้โห ลูกลงชนะไปเลยครับโอ้โหลูกเกี่ยวของแม็กเลยครับโอ้ก็ชนะไปเลยครับลูกนี้